บายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อ สบายดี FC ทุกท่านทั่วโลกเนาะ ทั่วประเทศ มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามเที่ยง แม่ต้าก็แปงคูหมากแตงแล้ว แล้วก็ขึ้นมาหักหน่อไม้อยู่สวนหมากแกงเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่ปูนานำกันเด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ย โอ้ย หลานสาวก็ขึ้นมาซ่อยแม่ใหญ่ อะ ทุญาป้าลุงก่อนลูก ไวๆ คันอยาก โอ้ย โอ้ย อย่าดื้อหลายลูกหล่า อะ ทุญางามๆ ทุญางามๆ เฮ้ย พื้นได้ขึ้นมา อะ ทุญาก่อนลูก อย่าเฮ็ดมันสิลวกนะ เบิ่งแน่ความแสบ ความดื้อของนาง จะมาซ่อยแม่ใหญ่ต้าแกงหน่อไม้อีกพุ้น ปูนาเฮ้ย ปูนา เดี๋ยวแม่ต้าลวกปลาแดกก่อนพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวแล้วนี่ก็ได้ โซกน้อยก็ขะล่นหม้ออยู่ นี่พี่น้อง ลงข้าวเบือเลยพี่น้องจ๋า นะ ข้าวเบือ หอยนำพี่น้อง ตามด้วยหอย แกงหน่อไม้ใส่ปูนา แล้วก็หอยขม หอยจูบบ้านเฮานี่แหละพี่น้องจ๋า หอยจูบบ้านเฮานี่แหละ โอ้ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ แม่ต้างมมามื้อเช้านี่พี่น้อง แม่ต้าไปเลี้ยงงัวแล้วเห็นอยู่ในหางฝายแล้วก็อันเก็บเอาใส่ถุงยางมา แนวกินนี่แม่ต้าบ่ให้ผ่านดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่ต้าเอาฟืนใส่ก็เลยควันนี่ บ่ทันใจพี่น้อง บ่ทันใจ โอ้ย แม่ต้าใส่ฟืนหม้อ แม่ต้าดำเบิดพี่น้อง โอ้ย บ่ทันใจ อยากข้าวแฮง มาเด้อจ้า สุขุสุคนเด้อจ้า FC ทุกท่านเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ แกงหน่อไม้ใส่หอยจูบเด้อจ้า ผู้ ใส่กับปูนานำ หอยจูบนำ แซ่บๆ จ้า ปูนาก็ลงไปหลายตัวเติบ ผู้ ตัวน้อยตัวใหญ่ใส่ไปหมดเลย ตามไปด้วยหอยจูบอีก ผักขะแยงอ่อนลงไป โอ้ย หอมต่วยรวยเลย มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ จ้า โอ้ ลูกโดดเฮาก็ใส่ไปอีกค่ะ แม่ต้าบ่ได้กินดอก ใส่ย่านพ่อต้าเพิ่นอันบ่เผ็ด เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเผ็ด แซ่บๆ เด้อจ้า สุขุสุคนเด้อ หมดจอมาเลยจ้า แกงหน่อไม้ใส่ปูนาแล้วก็ใส่หอยจูบนำจ้า แซ่บๆ จ้า ทะลุจอมาเลยจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง อาหารบ้านเฮาแซ่บแน่นอนพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า มื้อนี้สิกินบ่พร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าน้องคิดก็ไปโรงเรียนแล้ว น้องนิดก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง น้องเนตรกับเพิ่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง ป้าอยู่ทางในบ้านพุ่นแหละ ส่วนน้องมิดก็ไปซ่อยเวียกหมู่พุ่นแหละ อยู่เฮือนหมู่พุ่นแหละ เพิ่นมีเวียก อันทางเฮือนหมู่เพิ่นก็เลยไปซ่อยมื้อนี้ มีกันอยู่สามคนนี่แหละ พ่อต้ากับแม่ต้ากับแม่ใหญ่ กับสี่คนกับโศกน้อย สิได้กินนำกันแซ่บๆเด้อ มาเด้อสุขุสุคนมากินซ่อยแหน่เด้อ อาหารบ้านเฮาเป็นตาแซ่บบ่จ้า แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้ หาเบิ่งถ้าชมตอนกินอีกพี่น้อง กินแหละพี่น้อง มาเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
ออนมาเด้อแม่ออน แกงหน่อไม้ได้มา โอ้ย เราอันนั้น เรายาเหล้าเรา เรายาเหล้าเรา สบายดีพี่น้อง ฮะ ฮะ แข็งแล้ว หิมะ หิมะ อยากกินข้าวแฮง
อย่าฟ้าวลูก ให้มันเย็นก่อน มา มาสิจูบให้นี่
หิมะ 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 ย้อนเด้ มาเด้อ ย้อนมาเด้อ เอามา เล่นอยู่เมื่อกี้ ตกจำมาลูก จำบ่
เขาไปหานี่แพง
ฝนจะตกไหม
คนเนี่ย
ฝน
อันนี้เนี่ย อย่าใบ้นะ ไอ้ใหญ่ ไอ้ใหญ่แกะ เจ้าจะกินบ่แม่จับให้
มาทางนี้มา
จะมาทางแม่ นั่งงามๆ ลูก นั่งงามๆ เออ ไม่ จังมาเอามาให้
คันกินนำกูนี่กูสิบ่จุ
มา
เอาแล้ว
ชีวิตบ้านหน้าเฮานี่
อีมา มาเอามา
ยายก็
มาแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
แซ่บแซ่บ
แกงหน่อไม้อีเลย
มาแซ่บได้ มาแล้ว
บ่แล้วเราบ่ได้กินแกงหน่อไม้ยังออกกระเพาะกระแพะ
มากิน มากินเด้อ
ยาดีกับ
มันบ่เช้าอยู่บ่
พลัมหัวแม่มันน่ะ
โอ้ยบ่ได้กินแต่สิได้แต่บ่ได้ดำนาแล้ว แต่บ่ทันได้ดำนา
เช้าเหรอเดี๋ยวดึกมาเลย
แต่บ่ได้ดำนาอันคลำนั่น
บอกพลัมหัวแม่มัน
ว่านั่นยังคือ
ลำก็ยังคือเก่า
กระเพาะน่ะจะได้ซะ
พลัมก็ขึ้นบอกพลัมก็ขึ้น ลึกแม่มันลูก
ขนาดน้ำมะฮุ่งนี่ยางก็บ่ได้กิน
เอ้าแม่ก็มี
มาแล้ว ไปมันลูก
ป้านังว่านซื้อน่ะยังว่าเหมือนสิตายกระเพาะขึ้น บ่บ่มีเนี่ยตะกี้ว่าที่ข่อยไปดูบัดข่
เศร้าเลยนะ
อยบ่ได้ไปคือขึ้นคือเก่าอะกระเพาะ
อ้อยไปห้องเฮียงอ้อยไปห้องเฮียง ก็เด้อเขาห้ามเจ้าก็เด้อทาง คือทางมันใหญ่
ไปหาหน่อไม้
อันหาในก้อนนี่ ขึ้นไปอัน ข้างมาแก้งแล้วก็ไปใหญ่งัวเอางัวกินน้ำหักน้อย
บ่ประเดกนะแต่หน่อไม้บ่ประเดกเขาบ่ได้หาเขาหาหวยเฮา
อืม
หวยเฮาน่ะเขาหากิโล
ปวดห้ามันใกล้มัน
เห็นบ่กิโลก
จบแล้วจบแล้ว
จูบแล้ว
ะ
จูบแล้วจูบแล้วกินแล้วลูก
กิโลน่ะก็ปุ่งออกมานั่งก็บ่ทันกิโล
ยิ้มเลยไหม
ไปบ่
พลัมหัวมัน
มันบ่หางูหาเงี้ยบัด
ไม่ต้อง พลัมหัวมันใส่แล้ว
เห็นอีแม่ก็เฮ็ดปวกไปเนาะมาอยู่ไปหลอกผมจะเฮ็ดปวกออกไปจักไปหลอก
เห็นอยู่ได้หมูมันน่ะ
เห็นหมูมันอยู่บ่
หมูเฮ็ดปวกน่ะเห็นอยู่หักบ่เห็นดอกเฮ็ดปวก
ว่า
หาอยู่หวยนะ
เป็นหมูบักใหญ่บักใหญ่
เห็นบ่ได้วัดนึงอยู่มื้อนี้
ว่าขาวหุ่งแล้วบ่
แต่มันบ่คุกเดียว
เนี่ยมันออกได้ค่ะมีหมูมันน่ะ
ตกหมูมันน่ะเป็นแผ่น
มันออกได้เลยนะคันมีหมูมัน บ่โมเมนต์ว่าเห็นบ่โมเมนต์ว่าหมูมันออกแล้วมันสิออก
พ่อจูบเลยลูกพ่อจูบเลยกินเลย
โมเมนต์ว่าหมูมันออกแล้วมันสิออกมันหมูมันเฒ่าผู้ใด
กินแล้วจบแล้ว
มันใกล้เผาเลย
ไปปานนี่ขยะอยู่ ขยะถ่ายปาน
อืม นี่มาจูบ
ลงไปตัดหญ้าให้งัวไปสิบ่ขยะอีก
คนขยะที่นี้ถาผู้มาเก็บแหละปาน
เดี๋ยวว่าคนมาหาเนาะ
งัวกับปุ ง่ายไปหันง่ายไปนี่ที่เขานั่งหัวตายแล้วเขา ก็ให้ช่วยเขาปลูกที่เบิดเลยบ่พอแท้เนาะ
กันแล้ว
เอ้า
มันก็ไปหา
เอาเขางั้นน่ะเด้เขาอันดอกคำที่สองน่ะเด้
อืม
ยังมาน่ะเบิ้ง
มันบ่ทันได้ออกไหนมันยังหากะมาน
มาจากไหน
เอาไปปั่นแล้วเอามา
อืม
มันงั้นได้
เขาไปก็มีเด้เขาขาวน่ะ
เขาดอน่ะ
บ่ที่ลายเลย
เรียกเขาดอกเขาไม่เท่านางบ่คอยเขาว่าเขาว่าดอเลย
เม็ดที่ลายเลย
เฮ็ดใส่เราใส่มันอยากลุกมันอยากโยงจังหน่อยได้ขาวๆมันบ่ได้
บ่ได้สูงบ่ได้ได้ทำเขานี่เขาแปะนี่เขาเห็นในมือนะ
เขาเอาน้ำไปเท่านางนั่นแหละ เห็นของเราคืออยากลบหน่อยได้มันแบบมันสูงหน่อยทำเขาลงวิน
โลกแน่และคำมันสูงอันนั้นขางเตียงมันเด้ขางเรือนมัน
นั่นแหละจังหวะมันอยากสูงหน่อยได้ อันบ่คือเขาอันนั้นขาวอันดอกคำหกเมื่อกี้ได้ ดอกคำหก มันลืมกันแบบดอกคำหกคำเจ็ดนี่นะเตี้ย
อืม
บัวมันบ่งามกับธรรมดาเบิดตามเขา
นั่นแหละ
นั่นแหละมันลงได้
มันอยากโยงหน่อยเล็กน้อยอย่าง พอได้กินแต่อันป้าในหันแหละ ป้าให้หน้าเป็นหน้าพอ มันหักตัวบ่ใหญ่ประคอก็ตัวสับปูมือสุนมือนี่ ขึ้นก็มามุก
เรามีท้องโจ้
ยามจะได้บ่ได้พี่จัง
ในโต่งในพายนะบ่ได้เขาได้พายเดี๋ยวเห็นหมดตัวเองจนอัดเนี่ย
แล้วหันหน้ามันเป่งเลยแหละ
มันเป้งเลย
อ้าวมันก็บ่ได้
บ่มีปลาลูก
ป้าตัวเตี้ยตัวเตี้ยอยู่ในหน้าบุลง
เอาแยงบ่ใช่
อืม
อันนี้ในพายเนี่ยบ่ได้จะคือเห็นหมดจนอัดเนี่ยนะ พยายามยามไร
เฮ็ดบ่
เดี๋ยวโตสองโต
ไงกลุ่มอะไรเลย
ใครนะแต่โตละโตโตสองโตอันนี้มันบ่อยเขาโต
พัด บ่ได้ได้ในไหนาน่ะ
ปล่อยกระโต้งกระดิ่งเฉอะแทน
บางคำยามของเช้านี่ก็ เพิ่นว่าจนอยากถึงของน้อย ของเช้าว่านก็ได้ ตอนเช้าตอนแรกก็ได้ของเบิ่งมันมีอยู่มันแรงยากขึ้นมา ว่านี่ก็ยากคนเดียวน่ะได้3มุก
เก็บหอยนางพายได้เก็บมาได้ คือสะดุ้งมาได้มั้ย เป็นหอยเก็บหอย
ไฟลุมนี่บ่ได้ยามบ่ไฟเป็นเลนอยู่
เพราะเราก็ย่ามจัง
บ่ได้บ่
เจ้านายคนถือกับออกมาอย่างเตียง ได้ไปขังไว้เตียง
โอ้มันตัวบ่ใหญ่แล้วก็ขอก็ได้ตัวมือสมือ
บ่ได้ คันได้นั่นเฮ็ดกินว่าให้บักลุงแล้วจนโทรให้บักลุงซื้อแล้วกินมา
มันใหญ่ก็ซื้อลิ้นซื้อ
มันบ่ทันอยู่แล้วเรากับข้าวอยากไป
กิน ซื้อลิ้นซื้อปลาทูมาเนี่ย
ผมเถอะ
มากันเนอะ
ได้มันเฮ็ดกินไว้ลูกแล้ว
อืม
มันบ่ได้
8
สำหรับคลิปนี้แม่ต้าลาเลยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาเบิ่งชมหลายๆเด้อพี่น้องสบายดี
เอาคือ8พอบ่ ผักยึดหรือบ่